I am iambenya สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำภาพลายรดน้ำสร้างสรรค์กันค่ะ แต่เดิมนะคะลายรดน้ำเป็นการเขียนภาพไทยเอกรงค์ค่ะ ด้วยการติดทองคำเปลวลงบนรัก แล้วก็ใช้น้ำรดทองส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกค่ะ ก็จะเกิดเป็นภาพค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะนำรูปแบบค่ะมาปรับประยุกต์ให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการผูกลายกระหนกค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะเราจะลงพื้นหลังด้วยสีน้ำค่ะ อ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเข้มมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเขียนลายทับไปอยู่ดีค่ะ หลังจากลงสีพื้นหลังให้แห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาร่างลายกระหนกกันนะคะ บางท่านอาจจะใช้เป็นกระดาษลอกลายจากภาพค่ะ หลังจากนั้นตัดเส้นค่ะที่ร่างไว้นะคะ ด้วยพู่กันเบอร์ศูนย์พิเศษค่ะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นปากกาตัดเส้นไปก่อน แล้วค่อยเอาสีมาถมดำก็มีค่ะ สรุปขั้นตอนก็คือการลงสีพื้นหลัง การร่าง และการตัดเส้นค่ะ แล้วก็จะได้ผลงานออกมาสวยน่ารักแบบนี้เลย ไม่ยากกันใช่ไหมคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ